อุ้ยเหนื่อยจังวะอุ้ยเหนื่อยโคตรถ่ายอุ้ยเอออุ้ยแน่ครับ เอาอะไรอ่ะมีอะไร เกมของพวกเรานั้น โดนทำร้ายได้ไงอ่ะ มันเป็นกลุ่มไหนก็ไม่รู้มันทำร้ายพวกเราแล้วคุณเน่ เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วอะไรอ่ะ ฉันไล่ฟังกันนะ จำได้เมื่อสองวันก่อนเราเคยโดน ว่าแกความเสี่ยงของเรานั้นเคยโดนเคยบุกมาก่อนจนครั้งสุดท้ายแล้ว และและอย่างที่สอง นายหันและ อย่างที่สองหันหลัง ใครครับเองนั่นแหละหันหลังเหรอ ใช่ โอเคโอเคหันหลังแล้วหันหลังแล้วมีอะไรเหรอครับ ปัง เออเออเออ ทำงานไม่ได้เรื่องสมควรตาย เออ ตอนนี้ ไอ้กลุ่มเฮงซวย ปัง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะกูปักโอเคครับ เอ้ยวันนี้พวกเฮ้ยพวกเราเฮ้ยวันนี้เราจะมาเล่นกันดีกว่าเราจะเล่นอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไม่รู้เราเล่นอะไรดีอ่ะ ไม่รู้นะว่าเราจะเล่นอะไรดีอ่ะเดี๋ยวรู้ว่าเราอยากเล่นนะเฮ้ย เฮ้ยแกตรงนั้นอ่ะฮะแกตรงนั้นอ่ะ เอ้ยแกพูดเลยเอ้ยแกพูดฮะมีอะไรเหรอแกตรงนั้นอ่ะแกจะไม่ได้ทำลายเก้งขวัญเส้งของเราอ่ะ เอ๊ะทำไมอ่ะ แกต้องเจอฉันนิดหน่อยฉันคือ แกขวัญแกขวัญที่ดีสุดในโลกเลย แน่จริงก็มาสิ มาสิ เออเออโอเคไม่ไหวโอเค โอเคต้องตายฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยแกอยู่ไปไกลๆเลยเว้ยแกสู้ฉันไม่ได้หรอกไอ้แกงขวานซิ่ง แกงขวานซิ่งโอ้ยนี่แกงขวานซิ่งเหรอเฮ้ยดีได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแกงขวานซิ่งเลยเว้ยเจอนี่เหรอเป็นไงอะฮะ ฮะแกงขวานซิ่งด้วยฮะอยากลงดีเหรอฮะมาดิมาแกงขวานซิ่งเหรอ แกงแกงขวานซิ่งเหรอฮะ โอ้นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่แกทำอะไรฮะ ก็แกงกูก็แกงขวานซิ่งเนี่ยเหรอโอ้โอ้ โอ้ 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 ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยโอเค โอ้ยโอ้ นี่แกฆ่าแล้วเหรอ ก็ใช่ไง จะเสกลูกน้องฉันมา จงมาเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้โหมันเยอะมากนะอย่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ใช่ใช่ใช่เร็วใช่เลย ไอ้ข้าวโพดอย่าไปเรื่องกับพวกมันเลยพวกมันนิสัยไม่ดีนะอย่ามายุ่งกับมันเลย โอ้ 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 โอ้โหโอ้โห โอ้เอ๊ะ จะทำให้เพื่อนฉันอ่ะ อืม กล้าทำเพื่อนฉันเหรอ ได้เดี๋ยวเจอกัน ขวานใครวะ เอ้ย เอ้ย จ้า จ้าจ้า ฮูอ้อ อ้ออ้อเอะอ้า เอื้อขวานของเอง ชิบะเลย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 ใช่ใช่ชิบะเลยชิบะเลย โอ้ยขวานดูหน้าวิซ่า โอ้ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยลูกหู อู้ อู้ ชูผัว ชู เอ้ย หัวแตก เตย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 เอาไปเลยเอ้าขวานหลุดมือเอ้าชิบ แล้ว เอออย่ามีอะไรก็ได้อย่าคุยกับผมไม่อย่านะครับอย่าไม่เป็นไรเพื่อนจะมีขวานเว้ยมีขวานเอาไปกิน กิน เออ อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ปีช่วยเลย โอ้ย แก แกไม่โอเคเนี่ย มันสั่ง โคตรเย่เลย เออเจอแล้วได้เวลา ไม่มีชีวิตอยู่ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมไม่ไม่ตายไม่ตายเหรอ ไม่ไม่ตายเหรอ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  เล่นเล่นเล่น ไม่ตายมันรู้ไป อืม ตายหมดเลยโอเคโอเคเราคุยกันดีได้นะเราคุยกันดีได้เราคุยกันดีได้เราคุยกันดีได้ เราคุยกันดีๆนะเราดีนะนะ ฉันไม่คุยกับคนแบบนี้ ฉันไม่คุย ให้เอา อูว้าโอยอาโออาโอยอาโอยอาโอยโอยโอย ไม่คุยอ่า เค โอ อืม ฉันมาแล้ว นี่หายโอ้ โอ้ โอเคนะดูดีนะเนี่ยขอบใจ น่าจะหมดแล้วอะกี่พวกนี้